wpsolarcell นะครับวันนี้โอ้โหนะครับ มาดูท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ คงจะมีหลายๆที่นะครับตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับอำเภอนาโพนะครับติดกับพุทธไธสงเลยนะครับ พอดีเนี่ยวันนี้นะครับมาดูป่าข้าวของตาเนี่ยนะครับที่เราเคยถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับที่เราทางทีมงาน WP นะครับมาติดตั้งนะครับ มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาประมาณ 5 เดือนได้น่าจะประมาณนี้นะครับรถเก็บเกี่ยวนะครับกำลังทำการเก็บเกี่ยวกันอยู่นะครับผลผลิตนะครับข้าวนะครับรวงดีมากนะครับ โดยเฉพาะแปลงข้าวของตานี่นะครับตอนนี้มีน้ำ นี่นะครับ มีน้ำอยู่นะครับ <coughs> มีน้ำจำนวนหนึ่งถือว่า ก็ดีกว่าข้างบ้านนิดนึงนะครับเพราะว่าต้นข้าวนะครับมีน้ำใส่ตลอดเนื่องจากได้พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนู้นนะครับที่มองเห็นนู้นนะครับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีแท้งทางทีมงานเราทำแท้งเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับตาแกกำลัง นั่งดูผลผลิต ข้าวปีนี้นะครับดีกว่าทุกปีแกบอกนะครับที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยทิ้งช่วงมาหลายปีนะครับมีปีนี้ ดีที่สุดนะครับแกบอกนะครับต้นข้าวได้สูงท่วมหัวเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แกนะครับสักพักหนึ่งนะให้แกเดินดูป่าข้าวก่อนเนาะ เพราะว่า จะสัมภาษณ์แกว่านะครับระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเคยมีปัญหาการใช้งานอะไรหรือเปล่านะครับนี่นะครับตอนนี้โอ้โหสูงมากนะครับแล้วก็รวงข้าวก็ค่อนข้าง เต็ม 100% นะครับแต่ถ้าไหนมีน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะมีหญ้าหน่อยมีหญ้าขึ้นแซมบ้างนะครับเป็นบางจุดนะครับ นี่นะครับตาแกกำลัง วิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะครับชาวไร่ชาวนาที่เกษตรกรนะครับทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็ นะครับค่อนข้างตอนนี้นะครับ วิกฤตเศรษฐกิจนะครับผม นี่นะครับที่ดูไกลๆนู่นเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับเป็นรถกำลังทำการเก็บเกี่ยวนะครับตอนนี้ก็เกือบทุกบ้านนะครับพร้อมๆกันหมดเลยนะครับ ทุกวันนี้ใช้รถเกี่ยวหมดแล้วเป็นเครื่องจักรนะครับจะไม่แต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ อย่างแปลงข้าวแปลงตามท้องนาเนี่ยก็จะใช้คนเกี่ยวเอาแล้วก็ที่ประเพณีไทยนะครับส่วนมากก็จะไปการวานเกี่ยวข้าวหน่อยอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะครับก็จะมีการลงนาวานข้าวเกี่ยวข้าวนะครับที่ประเพณีบ้านเรานะครับสมัยก่อน ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันแล้วมาช่วยกันเกี่ยวนะครับ มารวมตัวกันช่วยกันเกี่ยววันนี้ไปเกี่ยวบ้านนี้นะครับวันพรุ่งนี้คนที่เราไปช่วยก็จะ มาคืนเราก็คือมาเกี่ยวบ้านเรานะครับต่างคนต่างช่วยหาแรงกันนะครับก็เขาเรียกว่าหาแรงเนาะหาแรงเกี่ยวข้าวแต่ทุกวันนี้เป็นเครื่องจักรเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะครับมันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเหมือนที่ อดีตที่เราเคยอุดมสมบูรณ์มาก่อนนะครับบ้านเรานะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมานะครับ ได้เห็นท้องทุ่งนาเหลืองอลามนะครับก็รู้สึกว่า นะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ชาวนาชาวไร่ทุกคนนะครับที่มีผลผลิต บางปีนะก็แล้งนะครับแล้วก็ไม่มี น้ำเพราะว่าข้าวเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับเป็นพืชต้องการน้ำแต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยนะครับแทบจะนะครับบอกตรงๆว่าผลผลิตนะครับก็จะไม่ดีนะครับผมเนี่ยครับตาแก <laughs> ขยันมากนะครับอายุก็ตอนนี้ก็70นะครับ70กว่าๆนิดๆนะครับผม ตอนนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับแล้วเราไปดูแทงน้ำกันนะครับ เนี่ยตาแกบอกว่านะครับ ข้าวล้มบ้างแล้วก็มีหญ้ามีอะไรแถวๆนี้นะครับ ก็เลยเอาเคียวเนี่ยมาเกี่ยวแต่งหญ้า ก่อนที่รถนะครับก่อนที่รถเกี่ยวเขาจะลงไปเกี่ยวนะครับนี่นะครับที่เป็นร่องน้ำที่เราเห็นเนี่ยนะครับอันนี้คือแปลงเมื่อวานที่เกี่ยวกันเมื่อวานนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นแปลงนี้ และทางรถเกี่ยวเนี่ยนะครับมาได้ติดต่อ คล้ายๆว่านะครับมาทาบทามตั้งแต่ก่อนที่ข้าวจะเป็นรวงแล้วนะครับบ้านไหนติดต่อไปเนี่ยอย่างปีหน้าก็จะมาอีกนี่ประมาณนี้ครับก็เจ้าเดิมนะครับรถเกี่ยวเจ้าเดิมก็จะติดต่อกัน เกี่ยวกันต่อเนื่องนะครับเจ้านี้เกี่ยวเสร็จเจ้านี้ก็ต่อเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดู ตอนนี้เราเดินทางนะครับไปดูโอ้ได้ขึ้นจอมปลวก นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่จาก็บอกว่าตรงนี้นะครับเคยเป็นที่บรรพบุรุษมาก่อน นะครับที่บรรพบุรุษตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายาย เดินไกลนะครับค่อนข้างเหนื่อยนะทีมงานครับตอนนี้ <laughs> นี่นะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว เหลืองนะครับข้าวเหลือง ข้าวก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีมากนะครับแต่จะมีบางช่วงมีหญ้าขึ้นตรงที่ว่าช่วงไหนตรงไหนมีน้ำขังเยอะเป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ มีสูงมีต่ำมีลุ่มมีดอนอะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> นี่นะครับ แทงน้ำ กับพลังงานแสงอาทิตย์ ของ wpsolarcell นะครับทีมงานวันนี้ พอดีทีมงานเรานะครับผ่านมานะครับก็เลยมาเยี่ยมชมนะครับระบบไฮบริดปั๊มน้ำนะครับ นี่นะครับ ระบบของ wpsolarcell ไปดูโลโก้นะครับ แกบอกว่าตาบอกว่าให้ระวังหน่อยนะตาบอกว่ามีข้างล่างมีแตน นี่นะครับมีรังแตนอยู่ตรงนี้ ให้ระวังนิดนึงนะครับ แกจะเอาออกอยู่ ตา โดนไปแล้วนะครับตาโดนต่อยเมื่อวานก่อนนะครับแกบอกว่าโอ้โหแตนดุร้ายมากเลย รังแตนนะครับนี่นะครับตัวมัน ผมต้องนั่นก่อนเดินห่างๆไปครับเดี๋ยว อันตรายนะครับเดี๋ยวเจอแตนต่อยนะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำ มีหญ้าขึ้นปกคลุมแล้วก็มีเครือ จากผลผลิตของตานะครับเป็นพวกบวบปลูกบวบปลูกฟักแฟงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้นะครับติดตั้งไว้นะครับทางทีมงานเรานะครับติดตั้งไว้ก็ น่าจะกี่เดือนตาวันกี่เดือน5 เดือนเนาะ ประมาณ5 เดือนนะครับตาบอกว่าประมาณ5 เดือนนะครับ นี่นะครับแกบอกว่าตาก็บอกว่า ทำหลังคานะครับหลังคาเนี่ยมาต่อเติมเองที่หลังเป็นหลังคาสังกะสี นะครับ เดี๋ยวนะครับ คือ วันนี้นะครับก็มาขอข้อมูลตานิดนึงว่าการใช้งานเนี่ยระบบเนี่ยเป็นแผง ชนิดโมโนนะครับใช้4แผงอนุกรมกันเป็นไฟ160 โวลต์ออกมา ไปเข้าตู้ไฮบริดนะครับอันนี้ไม่กล้าไปใกล้ครับแตนลังแตนอยู่ข้างล่าง ตู้ไฮบริดนะครับจะแปลงไฟจาก DC จากแผงให้เป็นพลังงาน AC ออกมาจาก DC High Volt นะครับเป็น AC เป็นกระแสสลับมาขับปั๊มนะครับ อันนี้ก็คือปั๊มนะครับตอนนี้หญ้าท่วมมาแล้วก็คือบ่อน้ำตัวนี้ความลึกก็40 45 เมตร48 เมตรนะครับที่เราเคยทำรีวิวก่อนหน้านี้นะครับประมาณนี้ไม่เกิน50เขาเจาะไว้50แต่หย่อนลงไปประมาณ45หรือ46เนี่ยครับตากระบอกยังไม่ต้องหย่อนสุดนะครับ ปั๊มดีมากนะครับบอกเลยปั๊มดีมากเดี๋ยวเราว่าทางทีมงานนะครับจะพาไปดูผลผลิตว่า ผักที่ตาปลูกเนี่ย นะครับ น้ำที่เก็บขึ้นแท้งนะครับปั๊มขึ้นแท้งเสร็จปุ๊บนะครับปล่อยลงมา จากแท้งเนี่ยปล่อยลงมาปุ๊บมาเข้าระบบตรงนี้นะครับเป็นวาล์ว เดี๋ยวเราไปดูผมจะเปิดวาล์วนะครับผมจะเปิดวาล์วน้ำให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่ง น้ำไหลออกนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ปิดไว้นะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูให้แฟนคลับนะครับกับ ลูกค้าที่ติดตามผลงานของ WP นะครับอันนี้จะปิดวาล์วแล้วนะครับ ปิดวาล์วพอน้ำลดระดับนะครับถามว่าน้ำลดระดับแล้วเนี่ยนะครับน้ำลดระดับแล้วนะครับ ปั๊มจะทำงานเพราะว่าเราใช้ระบบลูกลอยที่บนแท้งนะครับบนแท้งสูงเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะไหลผ่านตรงนี้ลงมานะครับ ผ่านวาล์วตรงนี้แล้วก็ไหลไปเข้าอันนี้คือท่อที่ตาแกแยกออกไปนะครับ แยกท่อออกไปไปเข้าแปลง เมื่อกี้นะครับที่มันไหลไปตามทุ่งนาเนี่ย ตาก็จะต่อท่อไปเรื่อยๆจนไปสุดนู้นแปลงที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เราไปเดินไปเมื่อกี้นะครับ สุดจอมปลวกนู้นนะครับไกลๆนู้นนะครับ นั่นแหละครับ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สามารถทำนาได้ 100% จริงอย่างที่เห็นนะครับรวงข้าวเก็บเกี่ยวนะครับพรุ่งนี้ตาแกบอกว่าจะเก็บเกี่ยวละ เดี๋ยวเข้ายุ้งตากแดดก่อนแล้วเอาเข้ายุ้งนะครับเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ตอนนี้นะครับ มาสัมภาษณ์ตากัน มาสัมภาษณ์ตานะครับว่าที่ผ่านมานะครับนี่ครับมาดูผลผลิตก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ไปนึง นี่นะครับ เมื่อก่อนนี่ลำบากมาก นะครับตาก็บอกว่าเอาเนี่ยครับ เหนื่อยเลยครับที่งานเหนื่อยเลย <laughs> ทั้งแดดร้อนทั้ง เดินนะครับอันนี้บอกเสียงหายใจนะครับแรงค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่ากันนะครับพอดีเมื่อก่อนเนี่ยนู่นนะครับเห็นไหมครับ มีบ่อน้ำบ่อสางนู่นนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ แล้วก็ไอ้มีบ่อสระตรงนี้นะครับเป็นมีเจ้าของนะครับก็ค่อนข้างเขาแบบว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับค่อนข้างหวงนะครับก็ไม่ให้เอาน้ำจากนี้มาลดผักของใครของมันเนาะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าตาไปเอานู่นส่วนรวมเนี่ยของที่สาธารณะพูดง่ายๆสมัยก่อนเมื่อรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับภาษาอีสานเรียกบ่อสาง ที่ขุดเจาะเอาไว้แล้วตั้งแต่สมัยร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นทั้งกินได้ดื่มได้ทุกอย่างสาธารณูปโภคทุกอย่างเลยนะครับในเป็นบ่อน้ำเก่าแก่แกก็ตักตรงนั้นแหละ นะครับแล้วก็มาลดผักแทนนะครับผักที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับ ผักที่เห็นเนี่ยแกก็มาลดแต่ตอนนี้นะครับตาแกบอกว่าสบายมากเลยนะครับ สบายมากเนื่องจากว่านะครับ ลูกสาวเนี่ยนะครับได้มาติดตั้งให้นะครับบอกว่า มีงบประมาณตรงนี้ มาติดตั้งให้ก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแค่มีหน้าที่นะครับตอนเช้ามาเนี่ยปั๊มจะทำงานอัตโนมัติสูบน้ำเต็มแท้ง นะครับเดี๋ยวนะครับสูบน้ำเต็มแท้งจากแท้งก็ปล่อยลงมาเฉยๆแค่เปิดวาล์วอย่างเดียวตาก็บอกสบายมากเลยจากมาที่เมื่อก่อนเนี่ย ต้องหอบน้ำเนี่ยไกลๆอย่างที่เห็นนะครับ กว่าจะมาถึงโอ้โห นะครับแกบอกว่าลำบากมากนะครับนี่นะครับแค่ปล่อยสายยางแล้วก็ปล่อยตามก๊อก ปล่อยตามก๊อกตามแปลงพวกนี้นะครับนี่นะครับ ปล่อยตามก๊อกตามสายยางไปนะครับตาจะทำหัววาล์วไว้นะครับเป็นระยะระยะที่เห็นนะครับนู่นนะครับ ผักก็โอ้โหตอนนี้นะครับ มาดูครับใกล้ๆครับแปลงผัก นี่นะครับปลูกหอมอันนี้ผักอะไรตาเขาเรียกผักอะไร
ผักกาด
ผักกาดเนาะ
กาดกระจ้อน
อ๋อ
กระจ้อนดอก
กากกระจ้อนดอก
อันนี้เพิ่งจะออกดอก
นี่นะครับแกบอกว่าจะมาก่อนที่ลำบากมากนะครับตอนนี้แค่เปิดสายยางฉีดนะตาเนาะสบายขึ้นไหม
สบายสบายแล้วเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
<laughs> อายุ70นะครับ
บ่ได้เกียดบ่ได้เกียดที่เขาแล้ว
โอเคนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับแกขยันมากนะครับปลูกไม่ใช่ปลูกกินอย่างเดียวนะครับในครัวเรือนอย่างเดียวสามารถเอาไปขายจำหน่าย
สบายแล้วเดี๋ยว เอาไปขายหน้าโรงพยาบาลนาโพนี่
นั่นเห็นไหมครับแกบอกว่าไปขาย
ไปขายหน้าโรงพยาบาลนาโพ
นะครับมีตลาดรองรับมีที่ไหนบ้างครับตา ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรประมาณนี้ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงพยาบาลนาโพนี่แหละครับ
นี่นะครับ
โรงพยาบาลนาโพเอาประจำเป็นผักกาดเป็นผักบุ้ง
คือตาเนี่ยแกส่งประจำไงนี่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงแบบว่าเป็น
แต่ก่อนก็ตักเอาน่ะล่ะ ตักเอามันบ่ไหวอันนี้เดี๋ยวนี้มันสะดวกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ เห็นไหมครับตาแกบอกว่าเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายแล้วก็
สะดวกแล้ว สะดวกสบายแล้ว
เห็นไหมครับว่านะครับ ว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีบทบาทยังไงนะครับพลังงานฟรีที่เราได้
มันมีประโยชน์อย่างมากเลย
ตาเคยเสียไหมครับตาเคยมีปัญหาไหม
ปัญหานี่บ่มีเกิดจังเสีย
ยังไม่เคยเสียแกบอกว่างั้นนะครับ
5 เดือนแล้วยังมันไม่เห็นบ่ทันเห็นผิดปกติ
โอเคนะครับ
ก็ยังคงที่อยู่
โอเคครับนี่นะครับคือเรา
ครับ 5 เดือนคงที่
ไม่ได้ว่าเราจะอวยWP หรือว่าอวยตัวเองเนาะพูดง่ายๆเนาะเอาตรงๆนะครับคือเราเอาความการใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับให้มาสัมภาษณ์ตาวันนี้เนี่ยจุดประสงค์คือนะครับให้แฟนคลับได้เห็นนะครับว่าเกษตรกิจพอเพียงเนี่ย เราสามารถเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์นะครับสูงสุดแล้วก็มีผลผลิตขายได้ตรงนี้นะครับลงทุนครั้งเดียวจบ นะครับคือมีหลายท่านอาจจะไม่งงนะครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันคุ้มค่ายังไงบางคนถามทีมงานมานะครับว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับลงทุนเนี่ยกับการลงทุนแผงพลังงานแสงอาทิตย์อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับบอกตรงๆนะครับไม่มีแบตเตอรี่ เป็นระบบไฮบริดใช้แดดอย่างเดียว พอแดดมาเนี่ยน้ำไหลเลยปั๊มปุ๊บ คือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับระบบเลยนะครับพูดง่ายๆว่ามันจะทำงานของมันเอง มีระบบลูกลอยตัดการทำงานเวลาน้ำเต็มแท้งเวลาน้ำลดระดับจากแท้งเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปั๊มทำงานอัตโนมัติ แล้วก็ปล่อยน้ำตามก๊อกมีหน้าที่ปล่อยอย่างเดียวนะครับตาก็บอกมีหน้าที่เปิดวาล์วอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรพอน้ำเต็มน้ำก็ตัด แต่ว่าโครงการนะครับอีกสักพักหนึ่งตาบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมให้ทางลูกสาวนะครับ ทางลูกๆเนี่ยได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็จะขุดสระนะครับแกบอกว่าจะขุดสระตรงนี้นะครับเดี๋ยวชี้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังแท้งเนี่ยแกจะขุดสระ เป็นบ่อน้ำนะครับ สักขนาด10 เมตรคูณ10 เมตรแกว่าอย่างนั้นนะครับให้ ก็คือว่าเลี้ยงปลาพูดง่ายๆเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงพวกสัตว์ชนิดน้ำจำนวนหนึ่งเอาไว้กินยามหน้าร้อนหน้าแล้งอะไรของแกแหละนะครับอันนี้ก็คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ตาแกความฝันนะครับ ว่าบั้นปลายชีวิตในระหว่างอายุ70เนี่ยนะครับ ว่า ใช้ยังไงนะครับชีวิตใช้ยังไงให้คุ้มค่าและให้สนุกไปกับมันแกบอกว่าตอนนี้นะครับ อายุไม่เกี่ยวไม่เป็นเพียงตัวเลข <laughs> ตาแกว่าอย่างนี้ <laughs> โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาดูผักของตาครับตอนนี้ตาก็ให้ข้อมูลพอสมควรเนาะเราไม่อยากไปรบกวนตานะครับก็คืออันนี้นะครับมันเป็นความสุขของตาเองนะครับแกปลูกนะครับก็มีถั่วฝักยาวถั่วนั่งร้านอะไรเนี่ยนะครับกำลังนั่นเลยนะครับ นี่นะครับว่ามาดูใกล้ๆ นะครับ เยอะนะครับบอกเลยว่าเยอะ มีเยอะนะครับ ทั้งอันนี้ก็ มะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศกำลังจะออกนะครับอีกไม่นานก็คงได้เก็บขายแล้วแกบอกขายไปหลายรุ่นแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรู้สึกว่าตั้งแต่ติดแผงโซลาร์เซลล์มา ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์มาเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นนี้ขายได้กี่รุ่นละตา จำหน่ายไปกี่รุ่นแล้ว
ประมาณ 4-5 รุ่นแล้ว
4-5 รุ่นนะแกบอกครับ5 เดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ทุกฤดูกาลเลยแกบอกว่าขอให้มีน้ำ <laughs> แกบอกว่าทำได้ทุกฤดูกาลทุกฤดูกาลฤดูกาลนี่หมายถึงว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าแล้งอะไรแกทำได้หมดเลยแกบอก
บ่มีเรียกเวลา
ใช่ใช่นั่นแหละครับ
ไม่มีเรียกเวลา
อาจจะเป็น
ไปเรื่อย
ครับอาจจะเป็นแนวคิดหลายใครหลายคนนะครับว่าตอนนี้กำลังตกงานอยู่หรือยังไม่มีธุรกิจจะไม่รู้จะทำประกอบธุรกิจอะไร นะครับมาดูปลูกผักสวนครัวขายเนี่ยครับส่งตามร้าน แกบอกว่าส่งตามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำนี่นะครับเมื่อเช้าแกเก็บตรงนี้ไปนะครับ ทีมงานเรามาเห็นแกห่อไปเป็นห่อไปใหญ่เลยนะครับเป็นผักบุ้ง นี่นะครับ ผักบุ้งอะไรตาเขาเรียกผักบุ้งอะไรเนี่ย
บุ้งขาว
ผักบุ้งขาวนะครับที่กินตามร้านส้มตำตามร้านอาหารที่เราเห็นนะครับ
เขาจะไปใส่หมอก มักใส่หมอกก๋วยเตี๋ยวใส่พวกไอ้
นาน
ส้มตำ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ส้มตำนี่นะ
ใช่ใช่ใช่ร้านส้มตำร้านแกบอกว่าผักบุ้งเนี่ยขายดีกว่าเพื่อนเลยส่งทุกวันวันละไม่รู้กี่โลก็หมด อันนี้แกก็แปลงปลูกแล้วก็รื้อแปลงใหม่นะครับต้น แปลงแรกๆนะก็กำลังจะเริ่มแปลงที่หลังๆเนี่ยครับนะครับ กำลังเริ่มยาวขึ้นมาส่วนแปลงที่ปลูกก่อนหน้านี้ก็จะเก็บขายไปก่อนนะครับ นี่แหละครับผลผลิตที่ได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยตาว่าต้องหอบน้ำนะครับใส่กระติกใส่ถังเนี่ยหิ้วมาไกลมากนะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูอีกรอบครับดูอีกรอบ ดูอีกรอบ นู่นนะครับไกลมากนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับอ้อมมาทางนี้อ้อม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 มาตามถนนเนี่ยมันมีถนนทางเข้าอยู่นะครับเพราะที่ตาเนี่ยติดถนนซอยเข้าทางเข้าหมู่บ้านอ่ะพูดง่ายๆเนาะแต่ถนนใหญ่อยู่ตรงนู้นนะที่เราเคยบอกนู่นที่มองเห็นเสาไฟไกลๆนู่นนะครับถนนใหญ่ถนน จาก มาจากไหนนะ ถนนมาจากปะทาย ขึ้นสู่หนองสองห้องไปขอนแก่นได้ แล้วก็ผ่านนาอำเภอนาโพนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะไปพุทธไธสง ไปมหาสารคามได้ เข้าพุทธไธสงแล้วไปมหาสารคามนะ ผ่านยาวกันหมดเลยนะครับโอเคนะครับถือว่าเราได้ความรู้มากเลยวันนี้นะครับได้ เป็นแนวคิดแนวสร้าง งานให้สร้างเงินให้กับนะครับเกษตรกรหลายท่านที่ยังมองหานะครับบางคนยังตีบตันไม่รู้จะทำอะไรตาก็บอกว่าทำเกษตรไม่มีทางตีบตัน ใช่ไหมตา <laughs> ทำเกษตรไม่มีทางตีบตันนะครับแล้วอย่างหนึ่งลงทุนครั้งเดียวจบอย่างพลังงานแสงอาทิตย์เรานะครับเดี๋ยวสรุปนะครับวันนี้มาสรุป ขอบคุณตานะครับที่ให้ข้อมูลเรานะครับเป็น วิทยาทานนิดหนึ่งนะครับการทำเกษตรเนี่ยนะครับแกบอกว่าอีกไม่นานจะทำบ้านนะครับ ตอนนี้มีเถียงนาอยู่ กระท่อมนาไว้พักเวลามากินข้าว ยามพักเที่ยงอะไรพวกนี้นะครับ จะมาอธิบายสรุปนะครับ ทีมงานก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้ว ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาธุระแล้วผ่านมาก็แวะ มาชม ผลงานของเราของ wpsolarcell อันนี้นะครับชุด4แผงปั๊มน้ำเป็นปั๊มน้ำยี่ห้อแฟรงกิน3เฟส กินกระแสน้อยมากนะครับกินแอมป์น้อยมากการเลือกซื้อปั๊มเนี่ยนะครับขออย่างเดียวนะครับมีหลายท่านสงสัยนะครับว่าปั๊ม DC กับ AC อันไหนมีความทนทานกว่าขอตอบนะครับปั๊ม AC นะครับ จริงไหมตาไม่เคยมีใครไม่เคยมีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาเลย
นั่นแหละ
มีปัญหาเสียมีแต่ดี
ครับ
ถ้าว่าผู้ใดบ่ทันได้ใส่นี่ลองใส่เบิ่ง จะได้รู้ว่าดี
ตอนนี้ตาตอนนี้จะกลับบ้านใช่ไหมครับไปกินข้าว
ครับครับไปกลับบ้าน
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราทีมงานเราก็จะขอตัวขอบคุณตานะครับที่ให้ข้อมูลเรานะครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ตาจะพูดอะไรต่อ
ขอขอบพระคุณทางหน่วยงานเด้อที่มาเยี่ยม มาเบิ่งมาดูงานที่หลังจากเฮ็ดแล้ว
ครับ ไม่ทิ้งงาน
บ่ทีมงานว่าเฮ็ดแล้วเป็นจังไดนอที่เพิ่นสิมาเบิ่งนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับโอเคนะครับสวัสดีครับตาคือตาบอกว่าขอบคุณเรานะครับขอบคุณว่า
หน่วยงาน
ไม่ทิ้งงานติดตั้งเสร็จแล้วยังมาดูงานมาตามงานว่าเป็นยังไงใช้งานเป็นยังไงนะครับเราไม่เคยทิ้งงาน ระบบนี้นะครับสรุปนะครับบางคนงงนะครับว่าไม่มีแบตเตอรี่ทำงานได้ยังไงก็คือแสงแดดใช้แสงแดดปุ๊บ แผงรับแสงแดดปั๊บเป็นไฟ160โวลต์เป็น DC จากแผงเนี่ยนะครับจะเป็นกระแส DC และมนุกรมกันนะครับแผงละ40โวลต์อ่ะตีง่ายๆแผงละ40โวลต์ นะครับ ก็คือรวมกันหมดมาจะเป็นไฟ160เป็น DC ออกมาจาก DC High DC โวลต์มาแปลง และเพิ่มโวลต์เพิ่มอะไรอยู่ในนี้นะครับเพิ่มวัตต์อยู่ในตู้ไฮบริดนะครับไม่กล้าเข้าไปข้างล่างนะครับเพราะว่ามีแตนอยู่รังหนึ่งตายังไม่ได้ออกบอกจะอันตรายนะครับเมื่อวานเจอต่อยมาแล้ว เป็นตู้ไฮบริดจากตู้ไฮบริดแปลงกระแสนะครับเป็นจาก DC High DC โวลต์มาแปลงกระแสเป็นกระแสสลับ เป็น AC 220 โวลต์ออกมาไปขับปั๊มกินไฟ3เฟสเป็นปั๊มยี่ห้อแฟรงกินนะครับอันนี้นะครับ 10-20 ปีก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาปวดหัวกวนใจนะครับผม นะครับเพราะว่าทีมงานไปติดแต่ละที่เนี่ยมีแต่อย่างน้อย5ปี10ปียังมีบางจุดนะครับยังไม่มีปัญหาเลยนะครับปั๊มเรื่องปั๊มมีปัญหาเรื่องเสียเรื่อง แก้ไขหรือจุดบกพร่องอะไรเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาตรงตู้ control เนี่ยนะครับบอกตรงๆก็คืออาจจะมีจิ้งจกเข้าไปไข่บางทีนานๆเราเปิดตู้ control ทีแบบว่า 4-5 เดือนเราเปิดทีปุ๊บเปิดมาแล้วพังอะเลยมีมดมีไข่จิ้งจกเข้าไปไข่นี่นะครับปัญหาเราทำให้ระบบวงจรเนี่ยอาจจะมีการช็อตหรือเสียหายได้นะครับ นานๆเจอนะครับแต่ถ้าเปิดได้แบบว่า3วันเปิดทีแบบเจ้าของบ้านนะครับอย่างตาเนี่ยก็เปิดแกเปิดเช็คเรื่อยนะครับทำความสะอาดเรื่อยมันก็ไม่มีปัญหาเปิดแค่เปิดดูเฉยๆครับไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องไปวุ่นวาย พอ น้ำหมดมันทำงานของมันเองอัตโนมัตินะครับ แค่นั้นนะครับวันนี้สรุปนะครับ ทีมงาน WP ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับที่กดแชร์กดไลค์ให้เรา นะครับ แล้วก็นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ แล้วก็แชร์กันต่อไปให้ต่อไปให้คน ไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ หันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์กันมากขึ้นนะครับ เพื่อประหยัด พลังงานช่วยชาตินะครับ ผมพลังงานแสงอาทิตย์มีประโยชน์ ทำเกษตรได้นะครับอย่างเช่นปั๊มน้ำทำเกษตรใช้ในครัวเรือนอะไรอย่างที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้นะครับก็ทีมงาน WP ทุกคนครับขอลานะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ